สวัสดีครับทุกคน ห่างหายกันไปนานเกินแล้ว <laughs> โอเคครับผม มาถ่ายคลิปกัน เดี๋ยว ใกล้แล้วครับ ใกล้ผมจะ มาถ่ายคลิปแบบจริงๆละ แบบถ่ายแบบเรื่อยๆนะ <laughs> อันนี้นานๆทีถ่ายครับ ไม่ว่าง โอเคเดี๋ยวนี่นี่ลองสีข้องมา เดี๋ยวผมไปรีวิวให้ <laughs> ว่าเอาไปทำอะไร อืม นี่ครับ บอกแล้วให้ใส่น้ำใส่น้ำไม่มีน้ำเป็นไงแล้วนู่นไม่มีอันท้ายนู่น <laughs> เรื่องอันนู้นอันหนึ่งอันใหญ่อารมณ์นู้นนะ อยู่ที่สุพรรณเหมือนเดิมครับ อยู่ที่ หน้าวัดถ้ำทอง อำเภอเมือง สุพรรณบุรี <laughs> วันนี้มาเจอหกหกศูนย์หกต้องผม โรตารี่ เกิดปัญหานิดหน่อย รออะไรอยู่ครับ กาวันนี้ว่าจะประกอบประกอบไม่ได้ครับ อะไรคนละตัวต้องก็เลยต้องรอ มันไม่มีข้อง นี่ก็มาเจอก็หกสูตรมัน ดูหกสูตรมันก็ครับ น้องผมวันนี้มันวันครูไง ไม่ได้ถ่ายนานเลย ไหนถ่ายมาให้ดูสักคลิปหนึ่ง ทำงานคนเดียวครับ เลยยุ่งๆหน่อย แดดดีครับหน้าหนาวแต่ก็ วันนี้มันจะอุ่นๆแล้วแหละ เนี่ย เละดีจังไง หน้าที่สามเลยเนี่ยเนี่ย ไปนิ่มๆครับ ถ้าใครสนใจเทอร์โบก็ทักมาเหมือนเดิมครับ ยังไม่ได้รีวิวพัดลมให้เลย คนที่ขอมานานแล้ว <laughs> อืมค้ามตรงเหลี่ยมนี้ ที่มีไหมครับ ตูดหมึก นี่ โอเค นี่นาดำครับ อันนี้ของเพื่อนผมสิบแปดไลท์นี่ อันเลืออันนู้นยังมันไม่มีน้ำไง เดี๋ยวดูอันนี้ไปก่อน สามไลท์ เดี๋ยวกลับบ้านแล้ว ช่วงนี้ข้าว เจอหน้าครับ ยังของผมแปดไลท์อันล้างมันเริ่มปีแล้วแหละเท้าทองเลยห้าสี่ห้าหนึ่งครับ แต่ มันยังไม่ยอมออกครับทุกคนเจ็ดสิบวันแล้ว เดี๋ยวผมจะพรุ่งนี้ฉีดยาแล้ว ฉีดยาอัดอีก <laughs> ดูที่มันจะออกไหม ที่อื่นก็น่าจะเป็นครับ เป็นเหมือนกันหมด ทุกทุกพันเลยครับ หนาวอาทิตย์ที่แล้วหนาวหนาวหนาวจัดเลยแหละ <laughs> แถวบ้านพวกเนี้ยเย็นเฉียบ ตอนเช้านี่สิบห้าสิบหกองศาตลอดทุกวันฮะตอนเช้านะ งานก็มีเรื่อยๆครับทีแรกพวกก็กะจะ ใส่จานเจ็ดรอแล้วแหละทีนี้งานปั้นน้ำพวกมันมาตลอดเนี่ยก็เลยเอาเลยยังไม่ได้ใส่ครับจานเจ็ด นี่ก็ตัวปั้นยาวๆเลย <laughs> นี่เออ วันนี้วันที่อะไรวะ สิบสิบหก เนี่ยสิบ มกราเนี่ยปีใหม่มาแล้วเนี่ยโอ้โหร้อยกว่าไร่เลยครับเนี่ย ไอ้พวกก็นึกว่าจะโอ้โหไม่มันหมดแล้วไงมันน้ำมันนึกว่าจะไม่มีเขาจะไม่ทำกันทำเนี่ย <laughs> ผมก็เลยยุ่งใหญ่เลยทีนี้ บางเจ้าก็ดันน้ำมั่งอะไรมั่งครับเลยไล่ยางหน่อยบางบางเจ้าก็เปลี่ยนจานเจ็ดมั่งทำแปลงผักมั่งไถ่มั่งนิดนิดหน่อย แต่ส่วนมากก็จะปั้นครับแต่ส่วนมากโหติดไม่ได้ถ่ายคลิปเลยเลยไล่ไล่คลิปเลย ตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยรถติดสามรอบแล้วอะ <laughs> ติดโหดๆทั้งนั้นเลย หกต้องคันพ่มเองคันคันพ่มติดเองอะไม่ใช่คันนี้ สนุกครับได้ประสบการณ์เราจะได้รู้ งานพวกนี้เน้นประสบการณ์นะครับเออ ไปเจอหน้างานยากๆก็จะได้แบบสบายๆหน่อย เออไปนิ่มๆ ตัวมาดูแต่คันเล็กๆมาดูคันใหญ่มั้ง คันใหญ่ก็มีนะคลิปพ่มคลิปเดียวแล้วมั้งปันนาแล้ว <laughs> คนอื่นยังไม่เห็น แดดสวยมากอะ เก็บมุมเก็บมุม จะคล่องจะคล่องครับ <laughs> โอ้ยไม่ต้องถอยกันแล้วพี่พังหมด แค่ถ้าเก็บมุมเราเราเข้าไปแล้วก็ถอยลากก็พอครับ ลากแบบเอียงๆอะทุกคนเราดู เราดูตามมุมเอา เราไม่ต้องแบบไปเข้าแบบให้มันรถมันขึ้นขนาดหรอกเราเอาแค่ว่าลอตเตอรี่ให้อยู่ในหนาก็พอแล้วเบี่ยงเบี่ยงเข้าทางเนี้ยเบี่ยงเข้าทางเนี้ย นั่นแหละเบี่ยงให้เข้าในหนาก็พอแล้ว เวท เวท เบี่ยงโรตารี่เข้าข้างในดิ เขาค่อยบอกมัน เนี่ยโรตารี่เข้าข้างใน เออนั่นแหละระวางลง โอ้โอ้ยกระเด็นเข้าตา เนี่ยมันต้องเอาโรตารี่เข้าข้างในอะทุกคนไม่ต้องมาเนี่ยมั้ย มันมันจะขึ้นข้างบนถ้าเราเอาตรงๆเราต้องเอาเอียงๆครับ ถ้าฟังอันนี้มาก็ต้องเอียง เอียงให้มันเข้าเงี้ยเอียงเข้ามุมมันอะไม่ใช่ว่าตรงตรงตรงมันจะขึ้น ขึ้นขนาดครับให้เอียงฝั่งฝั่งนู้น นั่นแหละ ไม่ลากวะ ค่อยๆซ่อนไปครับ เห็นไหมเนี่ยให้มัน จะได้ไม่ต้องขึ้นตรงนี้ไงใช่ไหม ถ้าขึ้นตรงเนี้ยมันมันเป็นตั้นอย่างเงี้ยเราเอาให้โรตารี่อยู่ในนาเข้าไว้ จะได้เก็บหมูง่ายๆครับ ตอนเก็บมาทุกทุกมุมเลยครับถึงว่าจะมุมตรงหรือว่ามุมแบบแคบๆหรือมุมแบบ เป็นวาวๆเงี้ย ตอนละถ้อยอ่ะ ให้โรตารี่อ่ะเข้ามาอยู่ในมุมครับเข้ามาอยู่ในนาเข้าไว้ อย่าเข้าไปอยู่มุมมาร์กไม่ดี มันขึ้นครับ เป็นรอยหมด เราเอาเข้ามุมยังไงก็ได้ให้โรตารี่อยู่ในนาเข้าไว้ยังไงเราก็เก็บง่ายครับ เชื่อผมเถอะลองทำได้อะถ้าคนไม่เคยอะ <laughs> เก็บมุมไม่ไม่เก่งอะดูคลิปผมลองเอาไปทำได้ ตอนถ้อยอะเมื่อเอาโรตารี่ให้อยู่ในนาเข้าไว้ จะลากออกหรือจะปั้นก็เหอะเหมือนกันหมด ใครที่เก่งแล้วก็ ดูอย่างเดียวครับ <laughs> ผมบอกแนวทางเฉยๆ ของผมกว่าจะเก่งกว่าจะ ขับได้เนียบๆนี่โอ้โหผม ขับตั้งแต่ปอแล้ว ปอปออะไรวะปสี่ปห้าเลยแอลสามสี่เมื่อก่อนนะพอผมออกมามือหนึ่งเนี่ย ออกมาได้จะยี่สิบปีแล้วมั้ง น้องแต่น้องผม เกินอย่างวะไอ้น้อยเนี่ยคนขับผมเนี่ยน้องผมเนี่ย ยังไม่เกินเลยมั้งก็เกินแล้วแหละ ได้กี่ขวบเอง เขาก็ออกมาสามสี่อ่ะสามสี่คันบนครับรุ่นแรกๆนู่น อย่าให้เก่งก็เก็บประสบการณ์นะครับ เอาผม ประสบการณ์เยอะยิ่งดีครับทุกอย่างเนี่ย <laughs> ยิงงานชั่วโมงก็ผมไม่กลัวเลยมาเถอะ มั่นใจมั่นใจฝีมือ <laughs> โซมาก็ฝึกอะครับดันดงดันน้ำเนี่ยทั้งนั้นเลย เพราะผมไม่ได้ซ่อนแล้วผมทำของผมเอง ดูพ่อเขาเอาแล้วก็เอามาปรับใช้เองครับ ถ้าคนมันชอบอะทำทำอะไรมันยังไงมันก็ดีครับดีไปหมดเลย ถ้าคนมันไม่ชอบทำทำยังไงมันก็ไม่ดีครับทุกอย่างไง ใจต้องรักด้วยครับ เปิดไปหน่อย เนี่ยครับบ้านเมื่อกี้น้องผมไปขึ้นนู้นเนี่ยมันจะเป็นรอยอย่างนั้นเนี่ย มันต้องให้โรตารี่อยู่ในนาเข้าไว้ ถึงจะไม่เป็นรอย จะได้เก็บมุมเปรี้ยๆ ฝึกไว้ครับจะได้ติดตัวเข้าไว้ <laughs> ยังรถผมยังไม่มีปัญหาอะไรเลยนะทุกคนหกซ่องอะเทอร์โบโหโคตรแรงแรงเหมือนเดิม รอบพันห้านี่สบายสบาย อันนี้ตองหนึ่งนะทุกคนนี่ นี่ก็ตองหนึ่ง อันนี้สามไลท์ได้เกือบสี่สี่เกียนกว่าอันนี้มันสิบแปดไลท์ได้สิบแปดเกียน ปุ้ย <laughs> เจมใส่น้อยไปหน่อย <laughs> ถ้าปุ้ยต้องใส่เยอะครับพวกนี้นาดำอะ ใส่น้อยไม่ได้กินอะ ไปนิ่มๆครับ เร่งตามตีเลยแหละเทอร์โบอะ เดี๋ยวผมยังไม่ได้ซื้อที่คำราคาให้คันนี้เลยเนี่ยโอ้ เป็นราคาใหม่ครับไม่เอี่ยมเลย <laughs> แป้ครับไม่มีตัวค้ำ ไม่มีตัวค้ำราคาก็แตกเลยเรียบร้อย โอ้เข้าลึกเลยเนี่ย แต่ฟังเสียงครับไปเรื่อยๆชิวๆสบาย ล้อพันเก้าพันแปดพันเก้า เดี๋ยวว่าดีเต็มหน้าเลย ดูว่าโอ้โหเขา กดซะ กดลึกมากก็ไม่ดีทุกคนเฟืองเฟืองตัวปั้นนะไปหมดเลย <laughs> ขันพบมา อะไรมาไล่ตัวแล้วเมื่อเมื่อเมื่อวันเนี้ย เฟืองโรตารี่แถบเนี้ยแถบโซ่ตัวบนนะเฟืองตัวบนนะไปแล้วเลยต้องซื้อไม้พันกว่าบาทเลย หกซ่องผมมานะ นั่นคือซ่องปีจะสร้างปีปีนี้เนี่ยปีสร้างปีปีนี้เนี่ย ตัวมาผมคันนู้นปั้นจับคันนู้นบ่อยไงคันนี้ของน้องเขา เพราะเขาให้น้องก็เลยไม่ค่อยได้จับน้องไปโรงเรียน นอกจากคันหกซ่องเสียพวกนี้ถึงจะจับคันเนี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวก็เอาไปสิบไร่ เที่ยววังกุ้มครับนาพี่ว่า เอาเดี๋ยวหกซูนไป หน้าปัดไม่ขึ้นแล้วตามอายุไม่รู้มันเป็นอะไรเสียไม่รู้หน้าปัดเสียหรือเปล่าหน้าปัดไม่ขึ้น ไฟขึ้นนะแต่หน้าปัดไม่ขึ้นพวกล้อพวกเกน้ำมันนะไม่ขึ้นไม่รู้เป็นไร ต่อไปซ้อมมันขับยากดูรอบไม่ถูก <laughs> จับงานแล้วทุกคน ขุดท่อท่อประปา ภูมิภาค <laughs> โอเคมานั่งบนทั่งกันดีกว่าถ่ายกัน ข้างบนข้างบนมั้งถ้าถ้าพวกทุกไว้หนึ่งเดี๋ยวผมซื้อ อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะโดรนตัวเล็กเลยที่ว่าบินน่ะถ่ายรูปอ่ะเดี๋ยว <laughs> ซื้อวันจันได้แหละถ้าถ่ายข้างบนมันสวยครับมุมบนมันอะ มันกว้าง แล้วแบบ ไปถ่ายใกล้ๆรถได้ไงโคตรเท่เลย เดี๋ยวถ้าถูกห้วยกัน <laughs> แต่ถ้าถูกกันไว้หนึ่งพวกอาจจะไม่ทำก็ได้คลิปไปขี้เกียจ <laughs> ดู เวิร์งเลยเนี่ย สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดไลน์ตรงนี้ อันล่มนู่นอันเดิมนู่นตรงติดบาร์เขานู่นเนี่ย ไล่คลิปแหละ <laughs> คนดูเยอะครับ เสียดายล่มๆผมไม่ได้ถ่ายไว้ เดี๋ยวได้พ่อกลับบ้านละ ไปดูนาต่อ จงอม ชุ่มคอ ครับเสียงนิ่มๆเลย ไม่ต้องไปกลัวโล่เลยครับเจอล้มๆเรานี่ได้ นี่ล่มได้ วันที่ไปปั่นอาทิตย์ก็นู้นไปปั่นไหนวะ หลักเมตรโอ้โหลมบ้าเลยไปตีกันน้องผมตอนเย็นโอ้ ดึงก็จะตายเลยต้องวิ่งอย่างเดียวอะ เลยผมลองลองตัดหน่อยโอ้โหน่าดูแล้วเทอร์โบของพี่ผมเนี่ย ลอยตัวนี่คือปั้นสบายเลยล่มๆมาเฮ้ยต้องไปเร็วๆไปช้าติดแน่นอนครับล้อฟรีจัด ถ้าแบบล่มจริงๆต้องเหยียบสู้หน่อยครับเราไม่ต้องไปนั้นหรอกถ้าไปเรื่อยๆติดแน่นอน รถมันหนักครับต้องให้ล้อตะกุยไวๆหน่อย ถึงจะมัน ไปยันเอวว่าล่มมาคิดดูเฮ้ยทุกคน ยันเอวพวกมาลงไป <laughs> นี่นะวัดน้ำทองตรงนี้ ยันเอวเหมือนกัน ติดตอนคืนโอ้โหจะบ้า โอ้
ไม่เคยหนาไม่เอาอะไร
<laughs>
เบียร์เปล่า
อะไร
เอาอะไรเอาอะไร
เบียร์ไม่เอา
อืมเอาแล้ว
แบบตีมัน <laughs> เออ จะข้องหนา <laughs> เบียร์เบียร์พวกไม่กิน <laughs> ซื้อเบียร์มานี่นี่ข้อมันสิบแปดไลท์ ลองหนึ่งได้สิบแปดเขียนก็กว่า ว้าแล้วเกี้ยวเกี้ยวออกปากหมด ยังไงไม่รู้ โอ้โหให้หนึ่งเลยจะผมซื้อเองเลยแล้วเกี้ยวอยากได้คูปตามกันเลย <laughs> อยากลองใช้ดูครับเป็นไงมั่งไม่เคยเห็นแถวนี้แถวนี้ไม่ค่อยมีมันมีนู่นแถวพักไฮนู่นทางยุทธยาด้วยเยอะ โอเคเดี๋ยวไกด์ ใกล้ๆนั่นเดี๋ยวผมทำอีกทีนึง